เกดเคยฟังคลิป ของหลวงตาม้านะคะ ท่านเคยได้ พูดว่าพระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่า พระโพธิสัตว์ มีมากกว่าเมล็ดทราย ในความ สงสัยของเกด เกดก็สงสัยว่าเอ๊ะเป็นเรื่องจริงเหรอ เมล็ดทราย เม็ดเล็กๆเล็กมาก เมล็ดทรายทั่วทั้งโลก จะเป็นไปได้ยังไงทุกคน ทุกคนคิดเหมือนเกดไหมคะสงสัยไหมคะเกดเชื่อว่าก็มีใครหลายคนสงสัยเหมือนเกด ถ้าในระดับความคิด นะคะในระดับความคิดที่เรายัง ไม่รู้แจ้งในเรื่องนี้เราก็จะสงสัยว่า พระโพธิสัตว์ ที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ได้ มีมากกว่าเมล็ดทราย ทั่วโลก ทุกคน เอาแล้วสิ เกดก็มีความสงสัยในลักษณะที่ว่า ใช่เหรอ เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ทุกคน ผ่านไปยังไม่ถึงเดือน แล้วเกดก็อ่านหนังสือธรรมะ ดูพระอะไรของเกดไป นะคะ ก็มีเสียงจากภายในขึ้นมา คำว่าจิตตัวเดียวแล้วก็เชื่อมโยงไปกับความสงสัยของเกด เป็นเรื่องเดียวกัน ทำให้เกดรู้ทันทีเลยว่าอ๋อเรื่องนี้เราเคยสงสัย แล้ว องค์ธรรมภายในก็ ขึ้นมาแจ้งขึ้นมาบอกความจริงว่าจิตนั่นหมายความว่าพระองค์ไม่ได้หมายถึงพระโพธิสัตว์ หลายหลายองค์ที่ดับไปแล้วนะคะทุกคนหมายถึงความละเอียดของจิต ทุกคน ทรายเม็ดเล็กมากความละเอียดของจิต นะคะ ละเอียดกว่าเม็ดทรายอีก ทุกคน เป็นความจริงหรือไม่ แต่เกดเชื่อว่ามันเป็นความจริง ให้ทุกคนลองนำไปวิเคราะห์พิจารณาดู ว่า สิ่งที่เกดได้นำมาแชร์มาเล่าเนี่ย มันมีเคล้าความจริงไหม ทุกคนเข้าใจว่าอย่างไรว่า พระองค์ได้ ตรัส ว่าพระโพธิสัตว์มีมากกว่าเมล็ดทราย เกดเชื่อว่าความจริงที่องค์ธรรมภายในมาบอก เกดเชื่อว่าเป็นความจริงบางคนก็เข้าใจถูกแต่ เราก็ไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ แต่บางคนก็ รู้แค่ว่ามีหลายองค์เกิดแล้วดับเกิดแล้วดับทิ้งไว้ในโลก นะคะ เกดก็เข้าใจแบบนั้น เข้าใจแล้วก็สงสัยทุกคนดูสิ นั่นหมายความว่า ต่อให้พระองค์ไม่อยู่กับเราแล้ว พระธรรมของพระองค์ศักดิ์สิทธิ์มากค่ะทุกคน สงสัยไม่ได้เลย เพราะคำสั่งสอน พระธรรมของพระองค์ละเอียดมาก ปิดช่องความสงสัย ปิดช่องทางความสงสัยทั้งมวล ไม่ให้ใครสงสัยได้เลยทุกคน ไม่ให้เล็ดลอดออกไปได้เลย นะคะ ตอบได้หมดเลย เป็นความจริง สัจธรรมความจริงของพระองค์ นี่พูดไปก็ขนลุกไปนะคะ เกดก็เลยนำมาแชร์ให้เพื่อนๆทางธรรมทุกๆคนได้นำไปพิจารณาเรื่องนี้ดู เพราะบางครั้งถ้าเราฟัง ฟังแล้วนำไปวิเคราะห์ด้วยตรรกะนะคะ นำไปวิเคราะห์ด้วยตรรกะ มันก็จะเอ่อมีความเข้าใจอีกระดับหนึ่งนะคะ เหมือนที่เกดเข้าใจตอนแรก แต่ก็ยังมีความสงสัยเรื่อยมานะคะ ไม่ถึงเดือน องค์ธรรมนะคะ ขึ้นมาแจ้งข่าวความจริง ว่าจิตตัวเดียว อาเกจะยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่น พระอวโลกิเตศวร มหาโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม ท่านแบ่งจิต แบ่งแยกจิตออก มีทั้งหมด แปดสิบสี่ ปาง นั่นแหละ อยู่นะคะ แสดงว่าพระโพธิสัตว์ พระอรหันต์ที่ดับไปแล้วจิตของท่านเหล่านั้นละเอียด แบ่งจิตนะคะ แบ่งจิตทิ้งออกไว้ในโลกเนี้ยนะคะ ทิ้งไว้ในโลกเนี้ย เป็นพลังงานเนี่ยมากกว่าเมล็ดทราย พระองค์หมายถึงแบบนั้น หมายถึงความละเอียดของจิตค่ะทุกคน เกดเชื่อแบบนั้น เรื่องนี้มันเป็นเรื่องปัจจตังนะทุกคน มันเป็นเรื่องรู้ได้เฉพาะตน พอเรารู้แล้วเราก็นำมาส่งต่อบอกต่อแห่งความจริง แห่งสัจธรรมความจริง ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่ออันนี้ให้นำไปพิจารณาดูนะคะ ว่ามีเค้าความจริงเรื่องนี้หรือเปล่า เกดเคยฟังอยู่คลิปหนึ่งของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านสงสัยอยู่เรื่องหนึ่งว่าใต้ดินเนี่ยนะคะ ใต้ดินลงไปลึกสุดเนี่ย มีอะไรนะคะ มีอะไรอยู่ใต้ดิน มันเป็นยังไง เพราะว่าข้างบนสุดท่านก็ได้ไปมาแล้ว แต่ข้างล่างสุดมีอะไร หลวงพ่อฤาษีลิงดำสงสัย แล้วพอตอนจะเข้านอน ท่านบอกว่าเหมือนฝันแต่มันเหมือนจริงมาก ท่านก็เห็นพระพุทธเจ้าได้พาหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยลงไปพิสูจน์ข้างล่างว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องปัจจตัง นั่นก็หมายความว่าพระธรรมของพระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านปิดช่องว่าง ไม่ให้ใครสงสัยได้เลย ละเอียดมากนะคะ ถึงสัจธรรมความจริงทุกอย่าง และคนที่สงสัยก็มีเยอะมากมาย แล้วก็ได้ประจักษ์แจ้ง เกศเชื่อแบบนั้นนะคะ อยู่ที่ความสงสัยคนมันต่างกันแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็เราก็อย่าได้สงสัยในเส้นทางการปฏิบัติของพระองค์ คำสั่งสอนของพระองค์ในกระบวนธรรมของพระองค์เนี่ย พระองค์ได้ตรัสไว้หมดแล้วทุกคน ต่อให้เราไม่ได้อ่านพระไตรปิฎก ถ้าเราปฏิบัติเส้นทางนี้เข้าอยู่ในเส้นทางแห่งกรรมฐาน เราสงสัยเราก็จะก็จะทำให้เราเกิดรู้ถึงความจริงเกิดขึ้น ถ้าเรานั่งวิปัสสนา จิตของเราจะไว สติเราจะไว แล้วก็สามารถจับสภาวะนามธรรมได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางหู ทางตา ทางกาย จมูก รูปรสกลิ่นเสียง เราจับได้หมดนะคะ เพราะว่าเวลาเราเจริญสติวิปัสสนาเนี่ย จิตนะคะ จิตเราจะเร็วมากนะคะ ก็สำหรับวันนี้เกดก็ขอให้ทุกคนจงมีความสุขมากๆ ทั้งกายและใจ และมีความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา มีความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจเอาไว้ทุกประการ ด้วยความมุ่งมั่นของเรานะคะ สวัสดีค่ะ